โอ้ นี่ครับ นี่ครับเสียงไม่มีท่อนะครับไม่มีเทอร์โบนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ควันขโมงเลยครับ อันนี้เรา test อะไรครับเสี่ย test ระบบบ่
มันออกจากคอยเกียร์มากนะ อ๋อเดี๋ยว
ตอนนี้กำลัง
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ทุกท่านนะครับ
โอ้ ไอเอาตอมาพ่นยุงบ่
ผมแซมวิ่งครับวันนี้โอ้ยหมอกขึ้นหลายนะครับมือนี้ครับ
โอ้ ยุงตายหมดครับวันนี้
โอ้
เอาน้ำมันเครื่องเครื่องเครื่อง
สตาร์ทแล้วครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้กำลังเสียหัวอยู่ครับนี่กำลัง
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หาวิธีแก้ไขอยู่
น้ำมันเครื่องไม่ทัน
อยู่กับช่างเบียร์ครับ เบาเอออน
เบาเอวอ่อนเบาเอวอ่อน ช่วงนี้กำลังมาแรงครับต้องมาเกาะติด คนดังหน่อยครับเบาเอวอ่อน ทำคลิปแต่ละคลิปนี่คนดูหลักหมื่นนะครับ
คนดัง แห่งโนนเจริญครับ
ส่วนแซมวิ่งก็ปะปะปะปลายเลยครับตอนนี้ <laughs> ตาแดงๆนะแซมวิ่งนะ
เฮ้ยไปวิ่ง
ฮะ
ไม่เบียร์ เอ้ยเติมยังครับเติมน้ำมันเครื่องก่อน
นี่ก็อยู่กับ เจ้าเปอร์เฟียนะครับสิบสองล้อของเซเตอร์เนาะเซเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคเรื่องเทอร์โบนะครับ
เติมน้ำมันเครื่องครับ
นี่ก็เป็นรอบที่สองละ สงสัยไม่อยากกลับไปอยู่ศรีสะเกษนะครับนี่ อยากจะอยู่บ้านกรวดหรือเปล่าเซเตอร์
มาสตาร์ทดูครับ ว่าเป็นยังไง ได้หรือเปล่า
สองล้อเสียเตย
เติมน้ำมันเครื่องเลย
ส่วนซีรีส์เจ็ดร้อยของ เสียเบียร์น่าจะจอดที่บ้านนะครับ น่าจะจอดที่บ้าน
โอ้ เอาซ้ำไหมเนี่ย
เติมยังเติมน้ำบ่
ครับ
อ๋อ คันนี้บ่ได้บ่ได้เติมน้ำมันเติมน้ำมาบ่ <laughs> เครื่องเครื่องอีหยังสิบสาม ซี ก็
ที่
เค สิบสาม ซี โอ้ มันใหญ่มากนะครับ เค สิบสาม ซี นี่ ละกำลังนี่เหลือๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบดนะครับ เป็นรถบดของเสียเบียร์ครับ รถบดนี้ต้องใช้นี่ครับ หัวอาหารปลาดุกถ่วงนะครับเพราะว่าน้ำหนักไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น ส่วนรถไถก็ เอ็ม ยู ครับ ห้าเจ็ดศูนย์สอง นี่ครับ ก็ที่จอดจะไม่พอนะครับนี่ อนาคตจะต้องต่อไปนู่นนี่นะครับนี่ต่อไปโกดังไปนู่นอีกครับ นี่ครับ เมื่อเช้านี้ไปลองขับไทยสิงห์ของเสียเปามานะครับ โอ้สุดยอดครับ ไทยสิงห์ไทยสิงห์ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ของเสียเบียร์ครับ ส่วนฝั่งนู้นนี่ขายนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นรถเกี่ยวครับนี่ เกี่ยวสองตัวเลยครับ ฝั่งนี้น่าจะเอามาใหม่หรือเปล่า โอ้มันรุ่นยางแซมนี่
นะ
กูมีรุ่นบอกเลย
นั่นดิแม็กซิสนั่นดิ
แมวแมว มันแมนบ่ล่ะ
แมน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 
สิเบียร์ขายบ่คันนี่
จักวะน่าจะขายเมื่อครับอยู่ได้นี่ครับ
บ่ แมนบ่
แม่น อยากได้มาเอาเลยครับ
โอ้ของของไอ้เสียเปาใหญ่เนาะ
แม่นครับใหญ่กว่านี้เนาะใหญ่กว่านี้เนาะ
สำคัญบ่ มันใหญ่ไหมสำนี่เหรอวะ
บ่ใหญ่กว่านี้ แม่น ใหญ่กว่านี้ เรา
หืม นี่แซมวิ่ง กี่โมงแล้วนี่
หาโมง
ว้ายเบิดมือเลยว่ามัน
มือได้ครับ
วันนี้พาแซมวิ่งเลาะทั้งวันเลย
เอ้ยอยากเก็บกับบานเลย
เลาะทั้งวันนะครับ กลับจากประคนชัยก็ต่อบ้านกวดต่อนนเจริญ
นี่จะเป็นลูกมือสีเบียร์นะ
ตอนนั้นมันเครื่องมันขังหัวสูบได้
ลูกมือ ทำอะไรกัน
ตอนต้อง
น้ำมันเครื่องทะลักเลยครับ
ไอ้น้ำมันเครื่องมัน
ช่วงนี้นี่ทีมงานรถดำนี่จะฮิตสิบสองล้อกันนะครับ จะเอาสิบสองล้อมาทำกันเยอะมากเลย เสียท็อปนี่เอามาเป็น มาคือ มาให้ดูนะครับตอนแรก ทีนี้ก็พากันซื้อสิบสองล้อเต็มเลย อันนี้น้ำหนักน่าจะไม่เกินนะครับคันนี้ ถ้าใส่สิบสองล้อนี่ มันจะบรรทุกได้น้ำหนักได้เยอะกว่าสิบล้อนะครับ
เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องมันลงกันหน่อย วัดมา
นี่ก็ไม่ใช้ลูก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย